เฮ็ดหยังหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น้องมาไทยช่วง
ไปหาโซ่นี่ยังบ่ทันเดี๋ยวกูมาสิทัน
วัน
เฮีย
วันนี้บอมันบอลบอก บอมันออก
อย่างที่จีมันม่วนเดี๋ยว เสียงที่ฟังเสียงดีเลย ก่อนมันช่วยไกลๆเบิ่ง
โอ้ลองขี่คอยกันนะ
เด็ก เริ่มช่วยไกลๆเบิ่งกันนี่เฮ้ยกูปีได้วะ เอาละเบิ่งไกลๆเบิ่ง ไกลๆเบิ่ง ไกลๆเบิ่ง
ว่าไอ้หัวตัวระยะก่อน โอเค ระวัง มันจะยากอยู่หรอก วิ่งเลี้ยวไปไกลก็เดี๋ยวได้ โอเค ระวังไป
ก็เดี๋ยวก่อนเหรอ เอาไปแก้อยู่ในสนามสิหมู่ว่าบ่ทันก็ผ่อนอยู่ บ่
ผ่อน
เออ
บ่ผ่อนมันยกล้อ
บ่เดี๋ยวอยู่ในสนามหมู่ว่าตัวบ่ทันก็เดี๋ยวผ่อนอยู่
มันยกล้อแล้ว
ฮะ
มันก็ยกล้อเลย
โอ้ยมันจะมาเข้าใจ
มันรู้ว่าขาดช่วงรถนึงเดียวเศร้าโลด
ครับบ่ได้ดอกโซ่นี้
ไปขี่ไปประมาณนี้
มันบ่ค่อยขี่แล้วมันก็กระแทกยกยกยกเลี่ยงไปเลย
เลยเดี๋ยวมันกระแทกเองบาด เพราะว่าซุ่มอยู่ในสนามห้ามมันขาดช่วงรถนึงแล้วมันกระแทกเองเลย เลี่ยงไปนะ
เออเล่นไกลๆเล่นเรียนนั่นน่ะ
มันบ่เคยทุกปีนี่ทุกปีมันเบา
มันขึ้นหมูย่านทุกเมื่อนี่ขึ้นขึ้น
เอาละเอาละ
ย่านเพราะว่าหามหรือว่าขำโยงว่าออกตัวไหนคือกูที่ล่ะ
แย่เธอว่าอีกการอะไร
แม่งก็ออกตัวได้มันก็ในคนยังเจือกับกัน
พักก่อน
ออกตัวนะย่านมันออกตัว
เงียบเลยเฮ้ย
ยก
พักกันเนาะ
ว้า